เป็นของหนุ่มน้อยที่ถูกฝ่ายหญิงตีจากแต่ไม่อยากจากลา ผมคบกับแฟนและอยู่ด้วยกันมาเจ็ดเดือน แล้วฝ่ายหญิงอยู่ดีๆก็ขอไปอยู่คนเดียว
ครับ
โดยให้ผมเนี่ยย้ายออก ผมก็ดีๆนะฮะทำตามครับ แต่ปรากฏว่าผ่านไปสองสัปดาห์มารู้ว่าเธอมีแฟนใหม่
ฮะ
อายุอ่อนกว่าประมาณ เจ็ดถึงแปด ปี แล้วก็มีอะไรกันแล้วด้วย
ครับ
เขาเจอกันตอนไปเที่ยวกลางคืนนะฮะ เธอคนนี้เที่ยวเก่งนะฮะ
ครับ
ผมควรจะทำอย่างไรดีครับ ควรจะอยู่กับเธอหรือจะเลิก ผมรักเธอและแม่ของเธอมากนะฮะ
อือฮึ
ผมอยากจะให้กลับมาเหมือนเดิม มีวิธีอะไรครับ เพื่อให้เธอเนี่ยหยุดอยู่กับที่กับผม หยุดอยู่กับผมนะฮะ
อืม
และเธอเคยบอกว่าเรื่องเพศสัมพันธ์เนี่ยไม่ใช่ปัญหา เสร็จแล้วแล้วกัน ถ้ามีคำแนะนำอะไรที่มากกว่าคำถามก็บอกได้นะครับ
โอ้โฮ
ตัวเองก็สับสน คุณหมอช่วยถามเผื่อผมด้วย เผื่ออะไรที่ผมยังไม่ได้ถามคุณหมอคิดว่าควรถามถามแทนผมด้วย
คือ คำถามก็คือควรจะอยู่หรือเลิกความจริงผู้หญิงอะเลิกไปแล้ว
อาเพราะฉะนั้น
อ๋อ
ประเด็น
ตอบอย่างนี้ครับ ถ้า ถามว่ากรณีอย่างนี้อยากจะ ควรจะอยู่หรือควรจะเลิก ก็ควรจะเลิก แต่ว่าจริงๆอย่างเนี้ยผู้หญิงให้ออกจากบ้านเนี่ยมันต้องเป็นสัญญาณเตือนแล้วที่เรารู้ว่าเฮ้ยเราเราไม่ใช่อ่ะ
อือหือ
นะครับ แล้วก็แน่นอนครับอีกสองอาทิตย์ผ่านไปก็
เขาไม่ได้ใช้คำว่าเลิกครับเขาบอกว่าแล้วอยู่ด้วยกันเนี่ยอยู่ดีๆฝ่ายหญิงขออยู่คนเดียว
อ่าเจ็ดเดือน ครับ
โดยให้ผมย้ายออก
ไอ้ตรงเนี้ยต้องต้องเก็ตสัญญาณแล้ว
อืม
ก็คือ
อ่า
ต้องรับรู้
เลิกนะ
คือผู้หญิงเขาเขาไม่เอาแล้วอ่ะแล้ว
เออ เออ
ค่ะ
เขาก็มีคนใหม่ใช่ไหมครับแต่คราวนี้พอบอกว่าควรจะเลิกแล้วทำไงต่อครับเขารัก
เออ นี่ไงเขาบอกว่าเนี่ยผมควรทำอย่างไรต่อไปควรจะอยู่หรือเลิก
ควรจะเลิกถ้าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเขาหมดความเสน่หาในตัวเรา
อืม
ค่ะ
นะครับเขาคบกับคนใหม่แล้วเขาไม่ได้คิดว่าจะใช้ชีวิตคู่กับเรา
อืม
นะครับกาลเวลาก็เป็นเครื่องพิสูจน์ในอนาคตผู้หญิงอาจจะเปลี่ยนใจถ้าคิดว่ากับคนอื่นผมก็ไม่ได้คิดว่าผู้หญิงคนนี้จะอยู่กับผู้แฟนใหม่คนนี้ตลอดอาจจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
อืม
อือ
อืม
นะครับสักวันหนึ่งถ้าเขาเห็นความดีแล้วคิดว่าเราควรจะเป็นคู่ชีวิตของเขาเขาก็คงจะเลือกเราถ้าเรามีความดีและความสามารถ
ฮึอือ ค่ะ
ครับครับ
อืม
ครับคืออยากให้พิจารณาตรงที่เมื่อกี้เขาตั้งคำถามบอกว่าจะทำไงที่ให้ผู้หญิงคนนี้หยุด
มาหยุด
หยุดอยู่ที่ผม
ค่ะ
อืม
ซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นความคาดหวังที่เกินความเป็นจริง
อือฮึ
ผมอยากจะบอกเจ้าของปัญหารายนี้ว่าคุณเนี่ยจงพิจารณาว่าอย่าหยุดตัวเองอยู่ที่ผู้หญิงคนนี้
อืม
อืม
นะครับอย่าปิดกั้นโอกาสตัวเองเพราะว่าเจ็ดเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันก็เป็นประสบการณ์ที่ดีของชีวิตเขาก็จะได้ได้รู้จักคนดีๆได้รู้จักได้มีกิจกรรมที่ดีๆเป็นประสบการณ์แล้วก็ได้เรียนรู้เรื่องของชีวิตครับในโอกาสข้างหน้าเขาอาจจะได้เจอผู้หญิงคนอื่นๆต่อนะครับอย่าปิดกั้นตัวเองแต่ถ้ายังไม่เจอใครที่ดีกว่าแล้วผู้หญิงคนนี้เขากลับมาเราก็เปิดโอกาสให้เขา
ครับ อืม อืม ครับ อืม
นะครับ